สัญญาณล่าสุดของ XRP นี่กำลังส่งเสียงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือมันเป็นแค่ความเคลื่อนไหวชั่วคราวกันแน่ วันนี้เราจะมาดูกันรอบด้านเลย ทั้งเส้นทางราคาโอกาสของ ETF แล้วก็ท่าทีของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ด้วย
ภาพรวมตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลช่วงนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะ Bitcoin เองถึงจะมีสถิติเดิมๆ ที่ดูไม่แน่นอนนัก แต่ตัวชี้วัดหลายตัวก็บอกว่าตลาดกระทิงอาจจะยังไม่จบ การดู XRP ในบริบทนี้ก็เลยสำคัญมาก
งั้นเริ่มที่สถานการณ์ราคา XRP ล่าสุดกันก่อน หลังจากที่ราคามันลงไปแตะแถวๆ 1.91 ดอลลาร์ ปลายเดือนมิถุนายน
ใช่ๆ ตอนนั้นลงไปพอสมควร
แล้วมันก็ดีดตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ที่ 3.66 ดอลลาร์เลยในเดือนกรกฎาคม ก่อนจะค่อยๆ ย่อลงมา แล้วล่าสุด
มีการทะลุขึ้นมา
ใช่ มันทะลุออกจากรูปแบบที่เขาเรียกว่าธงกระทิง bullish pennant ปริมาณซื้อขายก็หนาแน่นขึ้นด้วย มันเหมือนกับความผันผวนมันกลับมาแล้ว
การเคลื่อนไหวของ XRP มันดูดีจริง แต่ก็ต้องมองภาพรวมด้วย ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดไม่ได้ขึ้นเหมือนกันหมดนะ ช่วงเดียวกัน ตลาดรวมๆขยับขึ้นนิดเดียวประมาณ 1.25%ที่เด่นๆ ก็มีไม่กี่ตัว อย่าง Solana หรือ Dogecoin ที่ขึ้นเยอะหน่อย
Bitcoin ล่ะ เป็นไงบ้าง
Bitcoin พี่ใหญ่ตลาดก็ขึ้นนิดหน่อยเหมือนกัน ยังไม่เห็นสัญญาณชัดๆ ว่าเป็นฤดู altcoin ที่แบบทุกตัวจะพากันขึ้นแรงๆ
พอพูดถึง Bitcoin มีประเด็นทางสถิติที่น่าสนใจเหมือนกัน พอย้อนไปดูตั้งแต่ปี 2513 เขาบอกว่าวันที่ 8 กันยามักจะเป็นวันที่ Bitcoin ผลตอบแทนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อือหือ เป็นยังไง
คือราคาลดลง 72%ของเวลาทั้งหมดในวันนี้ เฉลี่ยก็ติดลบไป 1.30%แล้วไม่ใช่แค่วันเดียว เดือนกันยาทั้งเดือนเลย มักจะเป็นเดือนที่ติดลบโดยเฉพาะปีสุดท้ายของวัฏจักร 4 ปี
นั่นเป็นข้อสังเกตทางสถิติที่น่าสนใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงวันที่เราคุยกันนี่ Bitcoin ราคามันกลับสูงขึ้นนะ สวนทางกับอดีตเลย
จริงด้วย
แต่ก็นั่นแหละ วันยังไม่จบ ราคาก็เปลี่ยนได้ตลอด แล้วภาพรวมทั้งเดือนกันยาก็ยังต้องรู้กันต่อไป สถิติเป็นแค่แนวทางหนึ่งไม่ได้รับประกันอะไร
กลับมาที่ XRP ดีกว่า ประเด็นเรื่อง Spot XRP ETF กองทุนที่ลงทุนใน XRP ตรงๆ นี่แหละกำลังพูดถึงกันเยอะมาก
ใช่ มีการประเมินโอกาสกันไปต่างๆ นานา
อย่าง Polymarket นี่ให้โอกาสสูงถึง 94%เลยนะ แล้วนักสังเกตการตลาดของ Bloomberg ก็มองว่ามีความเป็นไปได้แน่นอน เรื่องนี้มันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นพอสมควร
ผลกระทบของ XRP ETF ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันมี 2 มุมมองที่ต่างกันชัดเจนเลย
ยังไงบ้าง
มุมแรกเป็นมุมมองเชิงบวก อ้างอิงแนวคิดจาก Jungle Inc. เขาเชื่อว่า ETF เนี่ยจะเป็นเหมือนประตูเปิดให้เงินทุนก้อนใหญ่ๆ จากสถาบัน ไหลเข้ามาที่ XRP พอเป็นแบบนั้นพฤติกรรมตลาดจะเปลี่ยนไปเลย การปรับฐานราคาจะไม่รุนแรงเหมือนเดิม ที่เมื่อก่อนมันขึ้นลงตามกระแสความนิยมเป็นหลัก
คล้ายๆ Bitcoin หลังมี IBIT เข้ามา
ใช่ใช่อารมณ์นั้นเลย สถาบันจะเข้ามาสร้างเสถียรภาพ หนุนการเติบโตที่มันยั่งยืนกว่า
แล้วอีกมุมมองล่ะ
อีกมุมมองหนึ่งก็ตรงข้ามเลย เขากลัวว่าพอมี ETF ขึ้นมาจริง ๆ มันจะกลายเป็นว่าความสนใจจริง ๆ จากสถาบันน่ะ มันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดกันก็ได้
แล้วถ้าเป็นแบบนั้น
ก็อาจจะนำไปสู่การเทขาย มูลค่าก็ลดลง ข้อสังเกตที่สนับสนุนมุมนี้ก็คือ สถาบันใหญ่ ๆ อย่าง BlackRock หรือ Fidelity ยังไม่ได้ยื่นขอ XRP ETF เลยนะ ทั้งที่ Fidelity เพิ่งยื่นขอ Solana ETF ไป
ประเด็นนี้น่าคิดนะ การที่สถาบันใหญ่ยังไม่ขยับกับ XRP แต่ไปยื่นตัวอื่นก่อน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองเขาไหม ว่ายังกังวลเรื่องกฎระเบียบ หรือยังไม่ชัวร์เรื่องการใช้งานจริง เทียบกับตัวอื่น
ก็เป็นไปได้
แต่ถึงอย่างนั้น ตอนนี้ก็มีคนยื่นขออนุมัติ XRP ETF ไปรอกลตสหรัฐพิจารณาแล้วหลายรายนะ ประมาณ 17-20 รายได้ การแข่งขันก็เริ่มแล้วเหมือนกัน
ทีนี้ถ้ามาดูกระบวนการอนุมัติ ETF กับมุมมองสถาบันกันต่อ อ้างอิงความเห็นจากเจมส์ซีฟาร์ดที่เขาตามเรื่อง ETF ตลอดเนี่ย กรอบการทำงานที่เป็นไปได้ของกลตสหรัฐสำหรับ Spot ETF สินทรัพย์ดิจิทัลมีข้อกำหนดสำคัญข้อหนึ่ง
คืออะไร
คือสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นต้องมีผลิตภัณฑ์ฟิวเจอร์ ซื้อขายในตลาดที่อยู่ใต้การกำกับของ CFTC อย่างน้อย 6 เดือน ซึ่งตอนนี้ Coinbase Derivatives ที่อยู่ใต้ CFTC เนี่ยเขามี XRP Futures ซื้อขายอยู่แล้ว
แปลว่า XRP ก็เข้าเกณฑ์ข้อนี้
ใช่ ทำให้ XRP มีคุณสมบัติตามเกณฑ์
ถ้าตามกรอบเวลานี้จริง ๆ เร็วสุดที่จะอนุมัติได้ตามทฤษฎีก็ 19 กันยายน แต่ในทางปฏิบัติ หลายคนก็มองว่าน่าจะชัดเจนขึ้นช่วงเดือนตุลาคม
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับช่วงไตรมาส 4 ปี 2025 พอดี ที่หลายคนคาดว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลจะกลับมาคึกคักตามรอบของมัน
แล้วมุมมองจากฝั่งสถาบันการเงินล่ะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
มีการอ้างอิงจากบันทึกสรุปของ Morgan Stanley ที่ AI สรุปมา เขาบอกว่ามีการพิจารณาระบบชำระเงินที่คล้าย Ripple Ripple-like Payment System เนี่ยว่าเป็นทางเลือกชั้นนำเลยนะ ที่จะมาแทน SWIFT เดิมๆสำหรับธุรกรรมระหว่างประเทศ
เขาให้เหตุผลว่ายังไง
ก็ชี้ไปที่ข้อดีด้านความเร็วต้นทุนที่ถูกลง ความโปร่งใส แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงฉ้อโกงด้วย แต่ต้องย้ำว่าเขาไม่ได้พูดชื่อ Ripple หรือ XRP ตรงๆ นะ แล้ว Morgan Stanley ก็ไม่ได้ลงทุนใน Ripple โดยตรงด้วย แต่มันก็แสดงให้เห็นภาพใหญ่นะ ว่าสถาบันระดับโลกเริ่มมองเห็นแล้วว่า เทคโนโลยีพวกนี้สินทรัพย์ดิจิทัลบางตัว มันแก้ปัญหาในระบบการเงินเดิมๆได้จริง
การมองที่ตัวระบบไม่ใช่ตัวเหรียญตรงๆ ก็น่าสนใจดี มันเหมือนยอมรับในระดับโครงสร้างพื้นฐานไปแล้ว แล้วถ้าเป็นมุมมองจากฝั่งคนทำ ETF ล่ะ อย่าง 21 Shares เขามองยังไง
21 Shares บอกว่าการจะออก ETF ตัวไหน มันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง ความต้องการลูกค้า ความเชื่อมั่นภายใน หรือความร่วมมือทางธุรกิจ แต่ที่สำคัญสุดเลยคือความต้องการจากนักลงทุนสถาบัน เพราะมันเป็นตัวชี้วัดความสนใจในวงกว้าง แล้วก็ต้องผ่านเกณฑ์กำกับดูแลด้วย ซึ่งสำหรับ XRP เนี่ย 21 Shares บอกว่าเห็นความต้องการจากนักลงทุนอยู่แล้ว
แสดงว่ามีความต้องการอยู่จริง แต่จะมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับตัวอื่น อันนี้คงต้องรอดูการกระทำของสถาบันใหญ่ๆต่อไป
ถูกต้อง
พอเหตุปัจจัยแวดล้อมแล้ว มาดูเรื่องคาดการณ์ราคากันบ้าง อันนี้ความเห็นต่างกันเยอะเลย เริ่มจากมุมมองบวกสุดๆก่อน จาก All In Crypto เขาคาดว่า XRP กำลังไปที่ 19.27 ดอลลาร์เลยนะ
โห เป้าหมายสูงทีเดียว
ใช่ เขาอิงจากการที่ราคามันทะลุกรอบสามเหลี่ยมใหญ่ได้ แล้วมองว่าการย่อตัวลงมาใกล้ๆจุดสูงสุดเดิม เป็นแค่การพักฐานธรรมดา เป็นสัญญาณว่าจะไปต่อ
ในขณะเดียวกันก็มีคนที่มองระมัดระวังกว่านั้นมาก เขาใช้เครื่องมือ Fibonacci Retracement กับการขึ้นรอบล่าสุด
ผลออกมาเป็นยังไง
ผลชี้ไปที่ระดับที่เป็นไปได้แถวแถว 6.70 ถึง 6.74 ดอลลาร์ หรืออาจจะไปถึง 9 ดอลลาร์ ถ้าการเคลื่อนไหวตอนนี้เป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อจริง ๆ แต่การจะไปถึง 16 หรือ 19 ดอลลาร์ แบบที่ All in Crypto ว่าไว้เนี่ย มันต้องมีปัจจัยพื้นฐานแรงๆ มาหนุนเลย เช่น ETF ต้องผ่านการยอมรับ สถาบันต้องชัดเจน ซึ่งยังต้องรอดูกันไป
เป้าหมายราคาที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ มันสะท้อนความไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าสุดท้าย XRP จะเป็นแค่สินทรัพย์เก็งกำไร หรือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินจริง ๆ ผลลัพธ์สองทางนี้มูลค่ามันต่างกันลิบลับเลย
จริงแท้แน่นอน
แต่ถ้ามองภาพรวมตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดล่ะ มีตัวชี้วัด Bull Market Peak Indicators ที่เขาใช้ติดตามสัญญาณใกล้จุดสูงสุดตลาดกระทิง
ตัวนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ตัวชี้วัด 30 ตัวยังไม่มีตัวไหนส่งสัญญาณเตือนจุดสูงสุดเลย เป็น0/30 ซึ่งตามทฤษฎีก็บอกว่าตลาดยังมีพื้นที่ให้ขึ้นต่อได้อีก ตามกรอบวัฏจักร 4 ปี
แต่ก็มีอีกเรื่องที่ต้องคิดถึงเหมือนกัน คือกฎผลตอบแทนที่ลดน้อยถอยลง Law of Diminishing Returns โดยเฉพาะกับ Bitcoin ตัวแรกและตัวใหญ่สุด มีแนวโน้มว่าผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ในรอบใหม่ๆ มันจะไม่สูงเท่ารอบก่อนๆแล้ว ไม่ว่าจะมี ETF หรือไม่ก็ตาม เพราะตลาดมันใหญ่ขึ้น การจะดันราคาให้โตเท่าเดิมต้องใช้เงินเยอะขึ้นมาก
แปลว่าต้องเอาปัจจัยเหล่านี้มาพิจารณาประกอบกัน ทั้งสัญญาณตลาดกระทิงที่ยังไม่พีคกับผลตอบแทนที่อาจจะลดลง
ถูกต้องต้องชั่งน้ำหนักดูดู
สรุปแล้ว XRP ตอนนี้อยู่ในช่วงที่น่าจับตามากจริง ๆ ปัจจัยขับเคลื่อนมันเยอะ ทั้งสัญญาณกราฟราคาที่ดูดี โอกาสเกิด ETF ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มุมมองที่ต่างกันสุดๆ เกี่ยวกับอนาคต ตั้งแต่จะปฏิวัติระบบชำระเงิน ไปจนถึงอาจเป็นแค่กระแสที่รอวันจาง
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับ XRP ช่วงนี้ ควรมาจากการพิจารณาปัจจัยพวกนี้อย่างรอบคอบ ความเข้าใจในตัวสินทรัพย์จริง ๆ แล้วก็การประเมินความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และฝากติดตามช่อง coin101 สำหรับการนำเสนอประเด็นที่น่าสนใจในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลต่อไป